นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานที่ทีมไทยเนี่ยนะทำกับไต้หวันเหมือนกับเด็กอนุบาลเลยนะทุกคนนะเพราะว่าในเกมนี้ไทยตบไต้หวันไปถึง 20-3 นะแล้วก็ป้อมทีมไทยเนี่ยนะเลือดแทบไม่ลดนะเรียกได้ว่าตบไปอย่างขาดลอยก็มาดูกันว่าเกมนี้ไทยโหดแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมเกมนี้ไปพร้อมกันดีกว่านี่คือชิงแชมป์โลกของเกม ROV นะทุกคน
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
แล้วนะครับสำหรับไทยแลนด์ไต้หวันไวคาร์ดครับขออภัย
วาร์ปเลย
อันนี้แหละที่ต้องกลัวฮะแกร็กจังหวะฉับฉวยคือถ้าเกิดเขาเล็งแม่นเนี่ย scope 15 วางเป๊ะจริงเนี่ย
โอ้ แล้วมาแล้วครับดับเบิลโนเซเว่นเอ็กครับกับมอสและเชอรี่ฮะ
ค้างดึงออกไม่ทันฮะหรือไม่ก็ดึงเร็วเกินไป
เรียบร้อยครับ แล้วลินดิสเนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกไงที่ขโมยอยู่แล้วอ่ะมัน invade ดีฮะเพราะว่าเขาเนี่ยจะเก่งในการเดินผ่านพุ่มหญ้านะครับในช่วงของต้นเกมพุ่มหญ้าอยู่ไหนแล้วก็อยู่ในป่านั่นแหละฮะ
ครับ และตัวที่สามารถที่จะหยุดตัวของลินดิสได้เนี่ยก็มีถ้าไม่เดินมึนๆไปโดนเวอร์เดเวลเลอร์ของแกร็กก็จะเป็นท่านะครับเดทเทอร์เวิร์ดนะครับของคลิกซี่ท่า2โอ้โหสตาร์ทมาโดนแบบนี้ครับบังคับฟิกเกอร์เรียบยังครับดึงไปไม่ได้อะไรฮะกับตันฮุก
โอ้แต่เจ็บหนักครับทางด้านหัวรินนะ ยืนยากครับผมบอกเลยครับเกมนี้ กับการเองทางด้านของชนิดไทเปไวการ์ดครับเลือกให้โจ๊กเกอร์ไปกดดันทางด้านไอริที่เล่นโดยรีมิกที่เลนบนครับ
ครับ
โอ้ด้านล่างนี้ต้องบอกครับเชอรี่สบายครับ
เช ลี่บอกว่าโอ้ยเรียกมาสมตัวเลยฮะ
โอ้ย
บึกบึกเหมือนกัน ต่อยหน้าแตกหมดครับตอนนี้
เนื้อแน่นเนี่ยทุบมันเลยตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
เอาครับเดินมาไม่กล้าโผล่เลยฮะ คือดึงมาได้เนี่ยไม่รู้จะชะตาเป็นอย่างไรครับแต่ตอนนี้เนี่ยเซียนโยเลเวล4แล้วนะฮะ
ครับ
โอ้โหนะครับ
โอ้
8.5 เลยนะครับค่าเฉลี่ยในการที่หยิบคลิกซี่มาแล้วได้คิวฮะ
เป็น number one mage นะฮะของทัวร์นี้จริงๆฮะคลิซี่ ยอมทิ้ง The Flash อ่ะคุณคิดดูเอาแล้วยอมทิ้งลินดิสด้วยเพื่อเอา first pick อ่ะ
Respect pick เคารพมีมาร์กจริงๆ
แต่มีม้าบอกว่า ก็ พระเอกอะครับไม่ต้องขับกันดั้มก็เก่ง
โอ้โหจริงเหรอนี่ต้องมาดูในเกมการแข่งขันนะครับ
โอ้ทุบสนุกมือนะครับเชอรี่ฮะแล้วสกัดเนี่ยมันเป็นตัวที่เรียกว่า sustain ทั้งเลือดอ้าว
อ้าวครับและจ้าเอ๋มาเจอจังหวะนี้ NT โดนหนักมากครับและมอสกำลังจะตายครับเลือดเหลือน้อยครับเซนโยพุ่งเข้าไปด้านหลังครับและหาดับเบิลโอเล็กเจอก็จริงแต่ว่าปิดไม่ลงครับยังไม่มีใครตายเชลลี่เข้าไปต่อยหนึ่งทีครับและเก็บ
เซนโยล้วงฮะ โอ้ โบ
NT ได้ครับ first blood ตกเป็นของไทยแลนด์แต่ลู่เหยาเข้ามาไล่ฝั่งของมีมาครับเซนโยเข้ามาอีกครั้ง
รีมิ ครับ
ลีมิกมาจากเลนบนและฆ่าเป็น double kill ครับและเชลลี่ตามไปต่อครับบวกกับลีมิกมาจังหวะนี้และเหมือนจะฆ่าลู่เหยาไปได้อีกหนึ่งตัวครับนำไป 4-0 สำหรับไทยแลนด์ยื้อไฟอยู่นานแต่ว่าโคตรประทับใจเลยฮะ
สุดยอดครับและยังได้ทางด้านของ Abyssal Dragon ต่อเลยนะฮะตอนนี้เปิดกันอยู่ครับแต่มาดูภาพ replay ช้าตรงนี้ฮะเชอรี่สวยจริงๆฮะเลเวล4ฮะแล้วเคาะทางด้านของ NT ไปได้ก่อนนะฮะ
กลับมาดู replay ใหม่อีกรอบตอนนี้ได้อยู่
ดูอะไรอ่ะ
ไม่ผมบอกว่าถ้าดูแล้วดูตอนนี้ได้
<laughs>
ยังไม่มีอะไรแต่โจ๊กเกอร์ครับ
มันไม่ให้ดูแล้วอ่ะมันไม่ให้ดูละ
อะไรด้านขวาครับโอ้จะไปเอามอสโอ้
แปะแปะเอา
เอาโห
ล็อกหลบแบบดิจิตอล
เอ้ ย MOBA เก่าผมล็อกเก่งครับเกมนี้นี่ผมล็อกตายเลยฮะ ลุ้นเลย
007X เลือกลินดิสมาเป็นทางด้านของโซลิเวอร์ครับ แม่ตาซินโยเองแกพยายามล้วงแล้วนะครับแต่ damage แกไม่เพียงพอครับและเลเวลทางด้านของตาเชลลี่เนี่ยแกดัน4พอดีฮะ
โหแล้วมาแบบหมัดเบลเลอร์
แล้วรีมิกนี่เรียกเลยว่าเหนือสุด ลงใต้สุดขึ้นในสุดต้องลงให้มิดครับริวโนอิคารินะฮะครั้งแรกในเกมนี้เนี่ยเรียกว่าประทับใจเหลือเกินนะฮะ โอ้แล้วดูคล้ายเข้าไปทีครับพัวรินนะ
แต่เมื่อกี้นี่แบบ ยื้อกันแบบ
ไม่ต้องเล่นนะ red buff เนี่ยบอกเลยของฉัน
ไปมา ไปมา <laughs> เหมือนตอนนี้ป่าด้านขวาเป็นของดับเบิลโอเด็กหมดแล้วอ่ะ
เป็นvertical forest นะฮะป่าแนวตั้ง
ป่าแนวตั้งแล้วดึงไป
อุ้ยเกือบโดน
เอาจริงอ่ะดึงไปอ่ะทีมตัวเองเสียวแทนด้วย
เอามาก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ
ใช่ฮะ โอ้เพราะโดนมาเอาแล้วจังหวะนี้ดักสวยครับสำหรับไต้หวันไวการครับแต่เจอปั่นไซโคนยื้อชีวิตได้และดูเชลี่ครับเข้าไปลุกฮัวลินจากด้านหลังแล้วต่อยหน้าแตกไปครับคลิกซี่ตายไปครับโดยที่ด้านหน้าเซนโยเข้าไปล้วงก็ไม่สำเร็จและรอบนี้ครับอิเลเว่นโดนฆ่าตายไปอีกตัวครับนำเป็น
โพ
0-7 เลยฮะ
เอาแล้วดึงไปได้ครับ
สมกับเป็น 007X ครับและยิงต่อที่ ND ครับแล้ว stun โดนในป้อมมีมาร์กเหมือนจะไม่ยอมปล่อยให้รอดครับเก็บเข้าไปอีกหนึ่งตัวเป็น 0-8 และเหลือลู่เหยาคนเดียวนั้นยังโดนยำเละอยู่หน้าบ้านตัวเองและเก็บแอสนาทีที่4นะครับไทยแลนด์
09 ในนาทีที่ 5 สุดจริงๆครับในเกมนี้ครับ และ tower นี้น่าจะเป็น tower ที่แถมให้กับเราอีกหนึ่ง tower ครับ
ขอเล่นซะหน่อยนะฮะตอนนี้ไต้หวันไวการนะครับสถานการณ์เป็นเหมือนสกอร์ที่อยู่ด้านบนครับเดินไม่ออกฮะ
โอ้โห09เลย
ใช่ครับ
โอ้โห9ไม่ออกเลย
ใช่ฮะ ว่าจะไม่เล่นมุกอะไรนะใจมันห้ามไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้คุณเราทิ้งสไตล์ไม่ได้ต้องมีติดไม้ติดมือบ้าง
โอ้ก้าวแรกยังไม่ได้เลยแต่ว่าก้าวแรกของไทยมาแล้วฮะ
ก้าวแรกไม่ได้เพราะว่าถ้าก้าวแรกจะไปสู่สังเวียนคุณ
9 2 18
โอ้ได้เลย เซนโยครับ
เอาจริงคนดูแบบว่ามันก็ดูจริงจังมาตั้งนานนะ
เอ๊ะ มัน
มาเ
เป็นสันดานอะพูดตามตรงอะ
อาเหมือน เราก็เหมือนนักแข่งแหละแรกๆมันก็กดดันแต่มันก็อยากปลดปล่อยบ้าง
ละเข้าไปแล้วครับที่ตั้งของมีมาครับ
อ้าวครับแล้วเสียนโยครับเลดบัฟของตัวเองครับเป็นอย่างตินติบอกไม่ได้เล่นจริงๆฮะโอ้แม้ว่าตัวอย่างดับเบิลเซ็กจะไม่ได้แต่ว่าก็ไม่ให้เขาไปฮะ
มีมาบอกไม่ให้ ไม่ให้ของเขา นะ แล้วทางด้านของแอมสเตอร์ดากอนครับตัวถัดไปก็น่าจะตกเป็นของเราอีกแล้วครับพับสนามบุกเล่นกันอยู่ฝั่งเดียวเลยครับตอนนี้
นี่ขนาดได้สเปกแบนไปแล้วนะแต่ว่าตัวที่มันเก็บซ่อนไว้มันยังคงอยู่ครับ
แล้วจ่าย Chaos Protection มาแล้วครับทางด้านของรุ่ยเหยาครับยืนหน้าป้อมอย่างนี้ 007X บอกว่ายิงให้ดิ้นเลยฮะ
โอ้เอาครับมาดูที่เลนล่างครับโดนไปครึ่งหลอดแล้วดูเหยาครับแม้ว่าตอนนี้โอ้ไม่มี ultimate ด้วยนะครับผมเพิ่งจะมาดูครับ
เย็บเพียะเย็บเพียะ โอ้ย
Chaos Protection ไม่มีนะตอนนี้แต่ NT ครับยืนไม่ไหวครับ โอ้ไม่มีไม่ไหวไม่เอาฮะถอยแล้วจ้า
โอ้ยดูเชอรี่เคาะครับครึ่งหลอดนะป้อมอ่ะ
กลายเป็นเชอรี่คนตีป้อมแทนเนี่ยตีคนตีป้อมครับแต่ดูครับรีมิกอยากจะมีบทบาทกับเพื่อนร่วมทีมฮะขอมีส่วนร่วมหน่อยครับลงมาจากเลนบนแล้วครับแล้วมาที่เลนกลางครับอาศัยพวกมากลากไปครับและตอนนี้เข้าป้อมแล้วฮะเซียนโยครับเข้าไปล้วงแต่จะได้ออกหรือเปล่ามีมาร์คครับส่วนไซโคนสวยงามแม่ท้าครับบอกเลยว่าอะไรการงานสร้างฮะ
โอ้เอ็ดดี้
โอ้ โหงดงามแม่จมอและเชอรี่โดนฆ่าไปแล้วเป็นตัวแรกครับตอนนี้สกอร์เป็นตองหนึ่งครับ1-1-1-1
โอ้
เหมือนจะอยากจะเจอบอส
คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทีมไทยแลนด์เขาพูดว่าอะไร
อะไรครับ
ว้ายเชอรี่ตาย
<laughs> หรือไม่ก็แบบอ้าวเชอรี่ไปไหน
อาจจะเป็นใครตายเลี้ยงข้าวก็ได้ครับเกมนี้
ข้าวเนี่ย ผมว่าอยู่นั่นน่าจะเลี้ยงเบอร์เกอร์ไม่ก็ฮอทดอก
นะฮะ อาหารฝั่งนู้นเขาอร่อยด้วยแต่ที่ปายบอกว่าคิดถึงอาหารไทยกันทุกคนเลย
ครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะ
1-11ครับ เข้าสู่นาทีที่18ครับการเงินนำกันอยู่ไกลโขเลยฮะ ถ้าได้เกมนี้ก็อีกเกมเดียวเท่านั้นครับ
ครับ โอ้ตอนนี้นี่ตั้งรับอีกครั้งครับ
ถึงแสนหรือยังเราถึงแสนหรือยัง
ถึงแล้วเลยแล้วฮะ ตอนนี้แค่ช่อง YouTube อย่างเดียวก็ 85,000 แล้ว
อ๋อช่วยกันครับช่วยกันครับช่วยกันแชร์ออกไปครับ
ผมว่า นิโมทีวีน่าจะเป็นล้านแล้วล่ะ
โอ้โห ยังมีทางด้านดิจิทัลทีวีอีกนะ
ครับ
ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกๆเปิดดูอยู่แล้วก็ท่านฟังอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นกีฬานะครับเขาเรียกว่า e-sport นะครับ
ใช่นะฮะและที่แข่งกันอยู่นี่มีเงินรางวัลเนี่ยรออยู่กว่า17ล้านบาทเลยนะครับ
คุณฟังไม่ผิดครับ17ล้านบาทครับ
17 ล้านบาทนะฮะและที่หนึ่งเนี่ยได้ไปเต็มๆเนี่ย6ล้าน6ล้าน5 6ล้าน6ครับ
200,000 ดอลลาร์
200,000 ดอลลาร์คูณกันเอาเองครับนี่ยังไม่รวมรางวัลพิเศษต่างๆที่เป็นผู้เล่น MVP ทรงคุณค่าความคิดสร้างสรรค์ค่าเยอะที่สุดรับเท้าเยอะที่สุดนะฮะแอสซิสต์เยอะที่สุด
Dark Slayer ตกเป็นของทางด้านของไทยแลนด์ครับแล้วเชอรี่ฮะยกแขนขึ้นมาแล้วครับทุกเคาะเข้าไปฮะ
โอ้
โอ้ยนี่สกัดหรือธานอสครับ
ย นึกว่าพี่หนุ่ยอำพลครับขอมือขวาหน่อย
โอ้หมัดใหญ่ฮะใจเยี่ยมครับเชอรี่ฮะสุดจะทนคนอย่างเชครับ กับ 007X ฮะที่กลับมาคืนสนาม
พูดเมื่อกี้นี้อย่าตกมอม้าเลยนะ
<laughs>
เอาครับโอ้โหคนดูในวาเลทีวีในเกมเป็น 14,000 เลยนะครับรู้เลยทุกคนครับโฟกัสกับเกมนี้ครับและพุ่งเข้าไปแล้วรีมิกครับกดดิวน้อยคนนี้ครับเบรกไปที่
โอ้จะล้วง
NT ครับแต่เวอร์เดลสวยงามครับเก็บรีมิกไปได้ก็จริงแต่ไม่สามารถที่กันบ้านได้ครับป้อมแตกไปแล้วครับไต้หวันไวการและไทยแลนด์ตอนนี้ไล่ยิงฟรีครับโดยเฉพาะดับเบิลโอเตอร์เวทที่เพื่อนปกป้องดีเหลือเกินและฝั่งของไทยแลนด์ตอนนี้ถอยครับได้ไปไม่ประมาทถอยกลับไปตั้งหลักอีกครั้ง
คือเมื่อกี้เนี้ยลั่วเหยาเนี่ยไปถึง 007X แล้วนะ
ครับ
แต่สะบัด 007X ไม่กระดิกเลยครับเลือด มันเป็นความห่างของเลเวลฮะ
แล้วรวมไปถึงฟอสเทปที่ออกมาด้วยเพิ่มเลือด
ใช่ครับเป็นเรื่องของทุนนิยมฮะ แล้วดูครับ
2 ตัวครับนี่ฮะเก็บช้างป่าล้มได้ไหมหนาเกินไปตู้ไม่ได้ก็ถอยฮะ
แหมก็ยังคง play safe อยู่ไม่หิวนะครับดีมากครับ
ไม่ฝืนนะฮะ
ตอดพอตอดแล้วออกมาแล้วไปเอาทางด้านของแอมสเตอร์กอนครับ ให้ทางด้านของทีมเราได้เปรียบขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น
คือ skill ทุกอย่างของไต้หวันไวการ์ดเนี่ยมันมาเป็นแบบ combo set เดียวแล้วต้องตายในเมื่อไม่ตายเสร็จปุ๊บเขายื้อต่อไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
แต่ดูฝั่งของไทยนะฮะคนแกร่ง 2018 นะฮะเหมือนนักเล่นกล้ามครับนานวันกล้ามยิ่งใหญ่ครับในขณะ
โอ้แล้วดูคุณดูสกัด คุณดู item สกัด
ครับ
โอ้ยดูว่า
ตีไงหน้าแตกแล้วเตียนโยต่อย2ทีขึ้นเลือดครึ่งหลอดฮะโอ้แล้ว flicker หนีเลยครับแล้วรอเพื่อนร่วมทีมแล้วมีมาร์กจะมาซ้ำครับ ถ้าเปรียบแต่ตอนนี้เนี่ยไทยแลนด์เหมือนนักกล้ามนะฮะเล่นกล้ามทุกวันกล้ามยิ่งใหญ่แต่ฝั่งตรงข้ามเหมือนนักเวทครับยิ่งนานวันเวทเริ่มเสื่อมถอยฮะ
แรงไปไม่ได้ยิงก็เท่านั้นแหละครับ
โอ้โห เอาเตียนโยครับเมื่อกี้เนี่ยมาแบบมาแตะรถอะแล้วไปอะ
กลับเลย
แจ๊ะแล้วไป
ผมบอกเลยว่าหมัดหนึ่งของเชอรี่นี่เกินครึ่งหลอดครับแล้วก็เราจะออกเป็นเฟลิทูด้วยฮะไม่มี item ที่ป้องกันตัวใดๆทั้งสิ้นครับ มากับ damage 100% นะ
ครับ มาดูกันต่อว่าจะกันบ้านอย่างไรครับสำหรับไต้หวันไวการ์ดครับเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากจริงๆครับลู่เหยาครับเข้าไปรับหน้าเพื่อจะเคลียร์ creep ออกไปก่อนครับแต่ว่าการดูดใส่เชอรี่แบบนี้ครับหมด skill ในการหยุดแล้วครับและทำให้ดับเบิลโอเจนยิงฟรีฮะได้คนไปแล้ว1 คนครับและด้านหลังลีมิเข้าไปดิโดนคอรี่แล้วเก็บไปอีก1ตัวและมีมาครับพยายามจะเข้าไปต่อแต่เหมือนว่า
รีมิครับ
creep ไม่เป็นใจต้องถอยกลับมาตั้งหลักใหม่แต่ฆ่าเขาไปได้ถึง2ตัว
ด้วยความที่ทางด้านของสกัดของเชอรี่ออกมาแต่ damage อย่างเดียวครับก็เลยทำให้ฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะเก็บไปก่อนเพราะว่ากลายเป็นสกัดเป็นตัวทำลายสิ่งก่อสร้างฮะ
โอ้และด้านขวาครับเซียนโยฮะเอาครับยิงฟรีแบบนี้นะไม่มีคนกันบ้านเพราะก่อนหน้านั้นตายไปแล้วและใช้ท่า skill ไปทุกอย่างไม่จบที่ดับเบิลโอเซและยิงสวนกลับมาอิเลเว่น ตายครับด้วยการฆ่าแบบ double kill ของดับเบิลโอเซจะ double double อะไรกันเยอะแยะเหลือเกิน
อีตาเซนโยครับหวังที่จะฆ่าดับเบิลโอเซเอ็กเพราะเลือดเหลือน้อยเหลือเกินครับแต่ไปปะทะกลางทางกับทางด้านของมีมาร์คฮะที่เล่นเดอะแฟตครับแล้วไล่ทางด้านของเซนโยกลับบ้านไปฮะ
จังหวะการโซนของไทยแลนด์ครับ perfect
เล่นดีจริงๆฮะ
สมบูรณ์แบบในเกมนี้ฮะ ที่แม้ จะมีคนตายก็จริงแต่ว่าทุกครั้งเขาจะได้อะไรกลับมาเสมอและในครั้งหน้าเขาจะได้สิ่งที่เขาต้องการครับและครั้งนี้ครับรีมิกครับกับเซียนโยบวกกัน 1-1 แต่มีมาครับแอบไปเก็บลู่เหยาซึ่งเป็นช้างหน้าแต่ตอนนี้ตายอยู่ข้างหลังครับและเซียนโยโดนฆ่าโดยมีมาร์คที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่เดอะแฟตหรือมัจจุราชครับล่างโอ้โห เรียกว่าพญายม
โอ้แล้วดู item เชอรี่ฮะ
ยมทูตมาใครหรือเปล่า
เป็นเลดทูธ โบเคนสเปียร์และโอมิอาร์มฮะ
มาเน้นที่คน ถ้าไม่ได้ก็ตีป้อมแต่ดูครับสตันเนอร์สโลลี่ครับแต่ตอนนี้นี่ไทยแลนด์ทูไนท์ฮะค่ำคืนนี้ของไทยแลนด์ครับ
โอ้โห
โฮลินครับโดนหนักมากครับดับเบิลเลยครับกระโดดมายิงเลยครับวิ่งมานะไม่ต้องอาศัยพุ่มหญ้าและตอนนี้ปิดเกมนำไป 2-0 ขออีกหนึ่งเกมจะผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ไทยแลนด์ โอ้โห เกมละหนึ่งน้ำครับเชอรี่
<laughs>